สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในอีกหนึ่ง map obby นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปีนหอคอยกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้เหลือ1นาทีเองนะ ห้องหนึ่งเขาให้เล่นได้ประมาณ5นาทีทุกคนแล้วเขาก็จะเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆ นี่ปีนอะไรเนี่ย ชิงช้าสวรรค์แน่เลยอันนี้ ใช่แน่ๆอันนี้รอก่อนรอก่อนเรื่องแสงโดนไม่ได้อันนี้กระโดดไปสไลเดอร์สไลเดอร์ อุ้ย ทับหัวแบะเลย กลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว ไม่เหลือ40วิสุดท้าย จืบปีนบันไดขึ้นชิงช้าสวรรค์ไปอันนี้ ไปโอ้ยเกือบอันนี้กระโดดข้ามไป อันนี้มานี่รอบนี้ต้องใจเย็นๆทุกคนอันนี้ไปเร็ว แล้วอุ้ยโดนจุดเดิมเลย ไม่ไหวจะเคลียร์30วิสุดท้ายแล้ว สไลด์ไปสไลด์อันนี้อันนี้ต้องรอใจเย็นๆข้ามไปอันนี้กระโดดไปสไลด์ไปอันนี้กระโดดไปนู่น อันนี้ปีนบันไดอุ้ยเดินผ่านกล่องเดินผ่านกล่องทุกคน อ้าวโดนอะไร ไม่ทันเห็น ลงไปโดนข้างล่างเหรือเมื่อกี้ เหลือ5วิสุดท้าย ไม่น่าทันแล้วทุกคนเดี๋ยวรอหอคอยอันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย3 2 1ไป หอคอยมาแล้วอันนี้เริ่มจากสีม่วง ปีนบันไดทางซ้ายขึ้นไปอันนี้ เจอสไลด์อันนี้คือ อ๋อเราต้องขึ้นไปข้างบนอุ้ยอ้าว ตกตุยเลย กลายเป็นชิ้นส่วน ปีนบันไดขวาไป อันนี้อาชีพอันนี้ขึ้นมานี่อุ้ยเอ้า จุดเดิมอีกแล้วกระโดดบ่ทัน ปีนบันไดได้ <laughs> พูดสไลด์ สไลด์ซ้ายขวาไปตรงนี้ตรงนี้อันนี้จื้อผ่านอันนี้คืออ๋อเราต้องรอบันไดโผล่มาจากนี้อันนี้ไป อันนี้ไปนี่อันนี้ แวะพักรถจุดแวะพักจุดแวะพักทุกคน เดี๋ยวรอมันโผล่มาใหม่ก่อนแล้วเราต้องกระโดดไปอย่างคล่องแคล่วและว่องไวอาจืบอาจืบไปอย่างคล่องแคล่วและว่องไวอันนี้อ๋อบันไดเลื่อนเฮ้ยลิฟต์ มีลิฟต์ด้วยอันนี้กระโดดขึ้นไปผ่าน วิอันนี้คืออะไรเอ่ย นี่นาฬิกาทรายเปล่าหมุนหมุนหมุนไปนี่แล้วก็เราก็มานี่ อันนี้เราต้องไปทาง ไปทางซ้ายดีกว่าทุกคน ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีโอ้โห เจอสไลด์ผิดทางไหมเนี่ย โอ้ยได้อยู่อันนี้อุ้ยหมุนหมุนเวียนหมุนเวียน อันนี้ขึ้นไปนี่สีฟ้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเพื่อนตกลงไป อันนี้ขึ้นไปบันไดอันนี้ชึบชึบโอ้ยมีกำแพงขวางทางอันนี้ไปนี่ อันนี้ เกือบอันนี้จึ๊บได้อยู่ยังผ่าน ปีนบันไดไปอันนี้ ชั้นบนค่อยๆไปอันนี้ชึบ ชื่อตกโอ้ยดีนะตกมันนิดเดียวทุกคน อันนี้เอาใหม่ก็ได้อันนี้ไป ไปขั้นบันไดขั้นบันไดชึบ อันนี้ปีนไป รอบนี้ผ่าน เดี๋ยวข้ามแสงไฟ โอ้โห นั่นคืออะไรนะอันนี้กระโดดข้ามไปได้หรือเปล่าลองดู1 2อึ๊บอ้ายตกมาถึงชั้นล่างเลย ไปทางขวา เหลือ1 นาทีสุดท้ายทุกคน อันนี้จะทันไหมทันไม่ทันรอดูรอดูจุดพักรถ ไปเลยดีกว่าอันนี้ ทันเอ้ยลิฟต์ขึ้นลิฟต์ อันนี้ไปอย่างนี้อันนี้เอ้ยนาฬิกาทราย อันนี้ชึบอุ้ยเกือบตกจนได้1 นาทีสุดท้ายทันไหม ไม่ทันแน่เลยทันไหม ตกอุ้ยหัวโขกหัวโขก ดีนะอุ้ยอ้าว ตกอีกแล้ว1 นาที ไม่พ้นสีม่วงเลย อันนี้ปีนขึ้นมา ไม่พ้นชั้นแรกจริงๆอึ๊บจึ๊บอะจื๋ยมีผลไม่ถึงจริงๆ เอาซีมาชีอาชีอาจีอาจึ๊บอ้าว10 วิสุดท้ายขอยอมแพ้ อาชึบอาชึบ ได้อยู่ได้อยู่อันนี้2 1หายไปแล้ว รอหอคอยใหม่10 วินะทุกคน นี่อีก3 2 1เรือนต่อเลย เริ่มจากสีชมพูนะรอบนี้อันนี้ไปนี่ วงกลมวงกลม ขึ้นไปทางซ้าย วงกลมซ้ายอันนี้ขึ้นไปนี่ มีศพเพื่อนนอนอยู่ อันนี้ขึ้นไปทางนี้อันนี้เราต้องกระโดดไปนี่ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยใช่อันนี้อ้าว เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปได้ไงเพื่อนสอนบ้างดิอ้าวหัวโขกอีกแล้ว เฮ้ยได้รอบนี้ ไปทางซ้ายนี้ มีบันไดไป ตามเพื่อนไปเรามีเพื่อนเอ้ยอันนี้เร็วอันนี้เร็ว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 อันนี้ไปดิโอ้ยเพื่อนตาย อันนี้กระโดดไปวงเวียนขวา ไป นี่ไปทางนี้ อันนี้ไปนี่อันนี้กระโดดไปซ้ายค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ได้อยู่ อันนี้ไปฮะวงขวาไว้วงขวาครึ่งวงกลมชืบโอ้ยตรงนี้มีสไลด์อย่างไว อุ้ยได้อยู่อันนี้โอ้โหมีสะพานกลับอย่างนี้ด้วย ได้เอ้ยผ่านอันนี้ โอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยเราต้องรีบขึ้นไปเราต้องรีบเฮ้ยตกเลยโอ้ยตาย มาเจอไอ้นี่สไลด์แล้วทุกคนมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไปอย่างนี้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 นี่ไปนี่แล้วก็นี่ ถึง อันนี้เราต้องกระโดดมานี่ ตรงนี้ผ่านแล้ว อยู่กันที่สีเขียวทุกคนจะสูงสุดแล้ว อันนี้คือกระโดดตรงไปตรงกลางตรงกลาง นี่โอ้โอ้โอ้อ๋อ อันนี้อ้าว เอ้ยอย่าโดนอย่าโดน40 วิสุดท้าย นะอันนี้ไปนี่อันนี้ อ้าวเพื่อนโดนอะไรอ่ะ อ้าวเมื่อกี้งงเลยเพื่อนโดนอะไร ไปนี่อันนี้ไปอ้าวโอ้โหนิดเดียว20 วิสุดท้ายแล้ว <laughs> ตุย ไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว อันนี้3 2 1ไปเลยมาแล้วหอคอยใหม่ รอบนี้แหละเราจะต้องขึ้นไปถึงบนสุดให้ได้ อันนี้ไปขวา กระโดดข้ามกำแพง อันนี้ไปนู่นลงล่าง โดดข้ามแสงอันนี้ อุ้ยอ้าว โดนผ่าตัดตัว ไปทางซ้ายมันดีกว่าทุกคนอันนี้ข้ามกำแพงไป อันนี้คือไปนี่อุ้ย กระโดดไปโดนขอบขอบเท้าไม่พ้น ตุยเลย อันนี้กระโดดข้ามกำแพงไปอันนี้ข้ามนี่ชืบอันนี้ข้ามไปโอ้โหเกือบเสียวหลังวูบวูบ ตรงนี้กระโดดอันนี้ อันนี้ไปนี่อุ้ยโอ้โหดีนะยังมีตรงนี้รองรับ ขั้นบันไดขั้นบันได ไปอันนี้ชืบอุ้ยมีขั้นบันไดเอียงๆด้วยอย่างนี้ กระโดดข้ามไปอันนี้ไปนี่ อันนี้ชึบ อุ้ยโดนไม่ได้โดนไม่ได้ทุกคน อันนี้มีที่พักรถที่พักรถ ชึบชึบอุ้ยโอ้ยนิดเดียวยังไปโดนมันอีก เห็นไม่ทัน ตรงนี้ <laughs> เราผ่านได้เพื่อน อันนี้ไปนี่ปีนบันไดชึบ ปีนบันไดงูไปอันนี้ กระโดดไปชึบ อันนี้ชึบ อันนี้ ไปหาจุดพักรถ ชึบชึบจุดพักรถได้แล้ว <laughs> รอบนี้เราจะไม่โดนแกเป็นรอบที่อ้าว ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย ตุยซะแล้ว เอาไหม อันนี้ไปทางซ้าย ชึบอ้าว อะไรเนี่ยโดดไม่ถึง แขนสั้นหรือขาสั้นเนี่ยโดดไม่ถึงอีกแล้ว เดี๋ยว รอบสามรอบนี้จึ๊บถึงนะไปอู้เกือบลืม นี่ชึบเพื่อนหวัดดีไปกันชึบนี่ไปอันนี้อู้มาตรงนี้ก่อน ปีนบันไดปีนบันไดบันไดงูอีกแล้ว ชึบชึบชึบ มา ตรงนี้ไปนี่อันนี้ใจเย็นๆค่อยๆคลอย อันนี้ไป อู้รอบนี้ผ่านรอบนี้ผ่านอันนี้โอ้ มีโผล่มาด้วย ผ่านอันนี้ชึบชึบอันนี้ไปนี่ปีนบันไดบันไดงูไป เฮ้ยอันนี้คือเราต้องไปไหนอะ อันนี้คืออ๋อตรงนี้มีตก นี้ชึบชึบสีชมพูอ่อนถึงแล้ว ตรงนั้นก็โดดขึ้นไปถึงแล้วนะเพื่อน ชึบ ถึงไปปีนบันไดไป อันนี้ไปทางนู้น ชึบ ชึบ ตรงนี้โอ้ตรงนี้มีที่ยิงด้วย อันนี้ ยืนได้ยืนได้ตรงนี้ เราอันนี้ไปชึบ ปีนกระโดดอุ้ยมีเลเซอร์ตัด <laughs> มียิงลูกปืนด้วยชึบโอ้ยเกือบปีนบันไดไม่เกาะไว้หรอเมื่อกี้1 นาทีสุดท้ายไม่ทันแล้ว ชึบชึบชึบเริ่มโดดสูงนะเหมือนเขามีตัวช่วยให้ด้วยนะทุกคนหลังๆ1 นาทีสุดท้าย ทันไหม ไปแล้วไม่รู้ กระโดดสูงไปอันนี้กระโดดชึบชึบชึบ อันนี้เกาะบันไดไว้ก็เอากระโดดได้ ถึงสีเหลืองแล้วทุกคนนี่ไปนี่เลยอันนี้ชึบ อันนี้เรามานี่ตกอีกแล้วโอ้ยตกอ้าวตกถึงพื้นข้างล่างเลย ไม่มีอะไรกั้นเลย เอ้ย30 วิสุดท้ายทันไหม อันนี้ไปขวา ชึบอันนี้กระโดดข้ามไปเลยได้ไหมไม่ถึงด้วย เอ้ย ท้อเท20 วินาทีสุดท้ายแล้วทุกคน เอาไหม อันนี้รออันนี้หมุนไปชึบ ชึบ อันนี้กระโดดไปนี่อันนี้ขึ้นนี่ชึบ ตรงนี้อ้าวตกอีกแล้ว ร่องมันมีนิดเดียวก็ลอดช่องลงมาได้ แพ้แล้วยังขึ้นไม่ถึงสุดยอดหอคอยเลยทุกคน นิดเดียวเอง ขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้จนถึงจุดนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะ ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ